ต่อกันที่เรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกครับซึ่งทาง ทรูวิชั่น เนี่ยก็มีหนังสือตอบกลับถึงทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วนะครับโดยมีการระบุเอาไว้ครับบอกว่า ทรูวิชั่น ขอจบการถ่ายทอดสดตามสัญญาเดิมและยังเปิดกว้างให้ผู้ถ่ายทอดสดรายอื่นด้วยครับ นายองอาจประภากมลหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านมีเดียบริษัท True Corporation นะครับก็กล่าวภายหลังจากที่ True Vision เข้ามาพูดคุยที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุด True Vision ก็ส่งจดหมายตอบกลับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็มีรายละเอียดดังนี้ครับข้อหนึ่ง True Vision ยืนยันจะรับสัญญาณการถ่ายทอดสดในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกอาชีพจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันกำหนดสุดท้ายตามกำหนดเดิมตามปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลอาชีพฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อไม่ให้กระทบกับการจัดการผังรายการต่างๆที่ True Vision ได้ลงทุนไปแล้ว ข้อสอง True Vision ยินดีที่จะเจรจากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อรับสัญญาณการถ่ายทอดสดการแข่งขันจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในลักษณะของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ ข้อสาม True Vision ยินดีให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดหาผู้รับสัญญาณถ่ายทอดสดการแข่งขันรายอื่นสำหรับนัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงจบฤดูกาลในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ข้อสี่ครับทาง True Vision ก็พร้อมเจรจากับสมาคมกีฬาฟุตบอลเรื่องมูลค่าสิทธิประโยชน์ที่ลดลงเนื่องมาจากจำนวนทีมลดลงทำให้แมตช์การแข่งขันลดลงแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงในสัญญาร่วมกัน ซึ่งก็ไม่ได้เกิดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดย True Vision ยังคงยินดีเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสนับสนุนและผลักดันวงการกีฬาในประเทศไทยโดยเฉพาะวงการฟุตบอลอาชีพในไทย ซึ่งสนับสนุนมาต่อเนื่องยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีพร้อมกันนี้ครับยังคงมุ่งมั่นที่จะนำเสนอรายการถ่ายทอดสดกีฬาระดับโลกและก็ระดับประเทศให้กับลูกค้าสมาชิกและคนไทยได้รับชมเพื่อที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาวงการกีฬาไทยก้าวสู่เวทีระดับโลกอย่างต่อเนื่องครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญเรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบ และถ้าไม่อยากพลาดในการติดตามการรับชมกันแบบสดๆ ก็เข้าไปที่ Facebook TNN Live นะครับ และที่สำคัญเรายังมีช่องทางอื่นให้ติดตามกันเพียบนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ด้านล่างนี้ครับ